ม่วนถ้าเจ้าได้พังโอ้
เจอป้าไม้กันสั่นลุกพอดมาจากเนาะ
<laughs>
<laughs>
ม่วนเอาแน่บ่อย่าให้น้องห้องนี่
อ่าลองลองมึงดูจักหน่อยหนึง
ข่อยสิจับกล้องให้เจ้าก็เป็นคนพ่อน้องก็เป็น
ฮะ สิให้ข่อยพอดโอ้ยเนาะ งัวแตกกันบึ้นแถวนี้ <laughs> ลองมึงดู
ในวันนี้เป็นวันเฮาพรากจากกัน แม่อ้ายนั้นบ่เอาน้องเป็นลูกไผ เพิ่นฮักคนรวย คนที่ช่วยเหลือเพิ่นได้ น้องจนขอหลีกทางให้อ้ายกับเขา ยิ่งคน
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีการเบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คิดว่าพี่น้องเนาะ อยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่อนเก่าบ่อนเดิมมาหาทาง น้องมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือ ทางมื้อเช้านี้ทาง อ่าเอื้อยอ้ายเพิ่นมา เยี่ยมมายามทางครอบครัวน้องมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้ที่ซื้อดินตอนหญ้าให้น้องมวยหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่า ทาง น้องมวยกับผู้สาวใหญ่
โดยสบายดีบ่ซีโดยสบายดีเช่นกันเด้อ
<laughs> สบายดีเด้ อ โดย สาวนวลพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีอ่า
โดยสบายดี
ไปอีหละไปหาบ่อนนั่งบ่อนเช้าปะ
ไปทางไหนบัดนี้
พุ่นแล้วผู้ทางเตียงน้อยเพิ่นผู้
เตียงผู้ ป้าป้าป้าใส่
<laughs> ย่าง
โอ้ผักงามนี่เนาะผักนี่ โอ
รถคันส้มเด้นี่
ลาบซีนเด้เนาะอันนี้
อ่ารถคันส้มคักเด้ลาบชีน
เดี๋ยวอมทุ่มอยู่
คักเพิ่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่ามีหมากกระทันเนาะหล่นเต็มเบิด
นี่ อืมกินข้าวกับหยังอีหล่ะ น้องมวย
กินข้าว บ่ได้กินซ้ำข้าวกินแต่นม
กินแต่นม
อ้าวคือกินแต่นมล่ะ
อืม อ่ะนี่ไม่เนี่ยนะ
อิ่มแล้วข้าว อิ่มแต่เช้า
โอ้อิ่มแต่เช้ากินบัดเดียวยาเลย
โดย
โอ
กินยังคืออิ่มใส่ตอนเช้านะ
้
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
ให้แกงเจ้าบ่แกงดีว่า
บ่ บ่ผัด
บ่บ่พัดมันแกง
โดย
บ่พัดมันโซซีมือมื้อนี้
โอ้เกียร์ไม่ทุงมาล่ะ
<laughs>
โดย
อืมอืม
เอาหน่อไม้ใหม่แถวนี้บ่มีบ่
บ่มีแล้ว เบิดแล้ว
อืมเบิดยามเลยเนาะ
โดย
อืม
คันคือกอแบบนี้คันคือเรารดน้ำนี่ออกบ่สำนวนเนาะ
น้องมวยมา ออกเด้บ่สีเอ้ยแม่น
ออกบ่ คันคือแบบนี้
ถ้าน้องมวยโฮดนี่ได้กินได้ล่ะไอ้นี่เพราะว่าต้องการน้ำอยู่แล้วเนาะ
โดย
ก็พอได้อยู่ถ้าไปหาแม่นบ่ล่ะ
ไปหาก็อยู่ อยู่ป่าแบบแบบไกลไกล
อืมมันเป็นโคกบ่
มันไกล โดย
อืมถ้าเป็นโคกนี่อาจสิบ่มีถ้าเป็นสายน้ำสายห้วยนี่อาจสิมีล่ะเอ้ย
อยู่ อั่น อยู่ในมันก็มีแบบหนองสระ
อื
ตอน อั่น น้องไปขุดจิหล่อตอนนั้นว้า
ม
เลาะเบิดคักที่
<laughs> ซักเสื้อซักแพรแล้วบ่มื้อนี้
ซักเรียบร้อย
อาเรียบร้อยแต่เช้าๆ
โดย
อาเสื้อนักเรียนเพิ่นเนาะ
เป็นจั่งใดเรื่องร่ำเรื่องเรียนดีอยู่บ่
ก็ทิดหื้อหนึ่งก็เซ็งแล้ว
เซ็งเด้
โดย
เพิ่นให้แล้วบ่การนั่นข้อสอบข้อสอบเพิ่นให้แล้วบ่
ให้แล้ว
อ่านอยู่บ่
บาง บางวิชาก็ซาวข้อสิบข้อ
ป๊าดโธ่
<laughs> ยากบ่น้องมวยเรียน
ก็ธรรมดา
โอ้
คันคืออ้ายแต่กี้นี่โอ้ย
บ่ไหวแล้วเนาะว่าสิ
ยามเซ็งนี่บ่ได้อ่านท่ากายอย่างเดียว <laughs>
<laughs> อาสู้ต่อไปแหน่เราอยากรู้อยากเรียนเนาะ
โดย
วิชาความรู้ติดตัว
โดย
เรียนไปเรื่อยๆ
อ่าน คันอยากจื่อไว้ให้อ่านยามมื้อเช้าเพิ่นว่าจื่อคราวเดียวตอนเช้านี่
โดยเคยได๋
บ่
คันอ่านตอนแลงนี่อ่านแนวใดก็บ่จื่อข้อยนะ
บ่เป็นแนวใดก็ว่าสิใจบ่ป้องเพิ่นว่าบ่
แม่น แม่นบ่จื่อบัดเราอ่านยามมื้อเช้านี่จื่อไว
อ๋อ เรายังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
ตื่น แต่กี้นี่ตื่นแต่เช้าๆอ่านบทเรียนเดาบทท่องแต่กี้
โดย
<laughs> ย้านเสียงบ่ได้
แม่นตอนอยู่เรือนนี่เดานี่โอ้ยจื่อเบิดบัดออกกะลานนี่มืดตึ๊บ
<laughs>
<laughs>
มืดตึ๊บแม่นๆ
ทั้งอายทั้งสั่นบ่จื่อเลยบัดนี้ <laughs>
อืมเป็นจั่งใดล่ะมื้อนี้ยัง
ดีใจ
ดีใจ
โดยที่
หายตื่นเต้นแล้วบ่
ก็หายแล้ว
<laughs>
<laughs> ตอนเพิ่นมาแบบเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย
เออเพิ่นบ่ได้ล่วงหน้าทางเจ้าบ่
โดยแบบ
บ่ได้นัดได้หยัง
โดยแบบเซอร์ไพรส์เลย
อืม
ก็มาแบบบ่รู้ตัวเลยเนาะ
โดย
แม่นๆก็คิดอยู่บ่ว่าเพิ่นสิมาหาล่ะเออ
ก็ยังบ่รู้เนาะแบบ
อืม
เราก็เคยคิดอยู่ โอ้ แบบได้ยินแบบ
สิมีไผมาหาบ่จั่งซี้บ่
โดย แต่ก็เพิ่นก็ได้มาแล้วเห็นโตจริงๆแล้ว
อา <laughs> เออเพิ่นก็เป็นตารักตาแพงเนาะยังหนุ่มยังน้อยอยู่
โดย
เลย
ใจดี
แม่น
แต่แต่ทางอ้ายว่าไปกับสาวบุญคุมื้อยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิมาซ้ำ
แม่นแม่นแต่เราก็บ่รู้คือกันเนาะ
<laughs> เลย
ก็คือบังเอิญส่ำบังเอิญแหละมื้อนี้นะ
ถือ ถือว่ามาเซอร์ไพรส์แบบ
แม่น
ทุกคนได้นะเนาะ
แม่นทุกคนเลย
แม่น
ก็ดีใจที่ได้พบได้พ้อเพิ่นเนาะมีบุญวาสนาและเราจึงได้เห็นกันเนาะ
โดย
<laughs>
บุญฮอดยอดเกี้ยวเนาะ
แม่นแม่น ได้ทิปปีใหม่บ่
ก็ได้ โดยเพิ่นให้
เออ จักแสนนี่ล่ะ
ห้าแสน
อืม
น้องหมวยก็สิเก็บไว้ไปค่าใช้จ่ายในโรงเรียน เพราะว่าสิเสังแล้วต้องซื้อน้ำ
โอ้ใครเป็นคนเก็บให้
แม่น
ก็
แม่บ่คือน้องหมวยเอง
คนในห้องเพิ่นเก็บเงิน
บ่แม่นเงินเพิ่นให้อะน้องหมวยเก็บเองบ่
โดยน้องหมวยเอาไว้
เอ้อ
<laughs> เอาไว้บัดเรา
ให้แม่เห็นได้บ่
ให้เห็นแล้วเพิ่นก็บอกว่าเก็บไว้ดีดีเด้อ
โอ้ อืม
เวลายามเซ็งนี่เพิ่นสิเก็บเงินซื้อน้ำซื้อหยังเนาะให้อาจารย์
โดย โดย
หาโรงเรียน
ได้เรียนฮะได้ที่หยังเรียนนี่
เรียนนี่
บางเดือนกินนี่ได้ที่หยัง
อาจารย์เพิ่นยังบ่เฉลยเดะ
ยังบ่เสดย
โดย
เดือนเดือนแต่เก่าไว้ซะ
เรียนแต่เก่าตอนน้องเรียนแต่กี้ก็อาจารย์เอาติดไว้ในฝา บัดนี้เพิ่นว่า อั่น เสังแผ่นที่หนึ่งแล้วจั่งสิเฉลยว่ะ
โดยกะว่าสิได้
เอาน้อง
กะว่าสิได้ที่หยังคันว่ากะเบิ่งนี่ได้อยู่บ่ที่
ที่หนึ่งบ่
ที่หนึ่งได้บ่
มั่นใจบ่
ที่หนึ่งนี้บ่มั่นใจปานใด
<laughs>
เพราะว่า
โอ้ยเนาะการร่ำการเรียนรับสายเพื่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็ <laughs> เนาะน้องมวย
โดย
<laughs>
สายเข้า
ฮอดไสแล้วน้องมวย
ก็เรื่องคะแนน
คะแนนอันนี้น้องมวยเจอได้
โดย
ข้อยบ่จื่อนะความสั้นความจำมัน
ว่าสิ <laughs>
ลืมไว
ความจำเพิ่นดีน้องมวยนี่อ่าหวังว่าสิได้ที่หนึ่งบ่จั่งซี้แหละเนาะถามกันเนาะ
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็น้องยังแบบบ่ บ่ บ่มั่นใจ เพราะว่าน้องหมวยขาดโรงเรียนตอนน้องหมวยบ่สำบาย
โอ
และอาจารย์เพิ่
อืม
้
นจดจดจด
โดย
ก็มันมีแบบที่หนึ่งฮอดที่ซาวเนาะ
โดย
แม่น
น้องหมวยก็อาจจะได้มั้งที่ห้าที่หกประมาณนี้
โอ้ก็ยังดีแหละล่ะเอ้ย
โอ้ถือว่าดีอยู่ได้ส่ำ
ด
โดย
นี้เนาะ
ีเอื้อยได้ที่เจ็ดที่แปดเอื้อยก็ยังเต้นล่องๆเมื่อกี้ <laughs> อืมฝึกฝนไปเรื่อยๆหั้นล่ะเนาะเราก็
<laughs>
โดย
ขาดร่ำขาดเรียนคือว่าเราบ่สำบายเด้
โดย
บ่แม่นเราสิตั้งใจแบบขาดเนาะ
ถ้าเรา อั่น ซื้อใบลาพักก็อาจจะได้
โอ
ซื้อ้ใบลาพัก
ใบใบอ่าอนุญาต
โดย
อืมลองเบิ่งเนาะสิได้ขึ้นชั้นบ่ซะปีหน้านี่
ได้อยู่ดอกเนาะน้องมวยเก่งอยู่เรียนพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปีหน้าคือมสี่แน่เนาะอีหล่ะ
ม. สาม
มสามเอ้าตอนนี้เจ้าเรียนมสอง
มสาม
ม. สอง อาจารย์ให้ลงมาเรียน ม. สอง คือเก่า
อืมอืมๆๆถือว่ามสามเนาะปีหน้าเนาะ
อีก ปีหน้ามสามมสี่
แม่นใกล้ใกล้แล้วใกล้อดเอาเรื่อยๆ
โดย
อดเอาเรียนไปเรื่อยๆนั่นเนาะ
แม่น
<laughs> หากเห็นเห็นแต่ช่องอื่นได้ว่าน้องมวยในห้อง
หึ
ห้องเพลงม่วนบ่เห็นแต่ช่องอื่นได้
บ่เอาว่าสียังบ่ได้เห็นบ่ซะ
บ่ข้อยยังบ่ทันได้ยินเลย
อ้าวเนาะ
ได้ยินแต่ช่องอื่นว่าโอ้ยน้องมวยห้องเพลงม่วนว่ะ
<laughs> อยากฟังบ่
อยากฟังมึงอยู่
ถ้าว่าม่วนน่ะจะเฮ็ดแนวใดกับน้อง
ฮะ
เอาไปปั้นเป็นนักร้องบ่
ปั้นไว้เนาะข้อยว่ามันครูอาจารย์เนาะปั้นบ่เป็นน่ะข้อย
<laughs> เอาจูงไปนี่แล้วเนาะ <laughs> จักเพลงหยังแหน่น้องหมวยฮ้องนี่เพลงหยังวะ
<laughs> เห็นร้องแต่ละเพลงนี่คือว่าเสียงดีแท้ว่ะ
ลืมแล้ว <laughs>
เห็นสาวบุญเพิ่นก็ถ่ายตอนนะ ก็บ่พอมี
มีเพลงใหม่แล้วบ่ล่ะ
มีอยู่บ่
บ่มีเลยแบบว่าอั่น
บ่มีเลย
ตอนนี้แบบใกล้สิเซ็งแล้ว <laughs> การร่ำการเรียนเลย
บ่ได้คิดหยัง
มีแต่
เบิ่งบทเรียนอย่างเดียว
แบบการทำการเรียน
โดย
อ่า
เออ โอ้เพราะได้เสียงน้องหมวย ม่วน ถ้าเจ้าได้ฟังโอ้
เจอป้าไม้กันสั่นลูกพอดมาจากเนาะ
<laughs>
<laughs>
ม่วนเอาแน่บ่สิให้น้องฮ้องนี่
อ่าลองลองมึงดูจักหน่อยหนึง
ข้อยสิจับกล้องให้เจ้าก็เป็นคนพ้อนน้องก็เป็น <laughs>
ฮะ สิให้ข่อยพรโอ้ยเนาะ งัวแตกกันบึ้นแถวนี้
เพลงก็
อิหยังน้องหมวยน้องหมวยที่ฮ้องได้ ฮ้องให้บ่าวสีฟังจักก่อนเบิ่งดู
ก็มีแต่เพลงเก่าหั้นแหละเศร้า
อืมเพลงเก่าก็ฟังเนาะบ่าวสี
อ่าลองลองลองดู ว่าอยู่ในโทรศัพท์กับอยู่ในอันตัวจริงเนาะมันสิคือกันอยู่บ่
ครึ่งหนึ่งก็เอานำบ่สิ
อ่ะเอาเครื่องหนึงก็ได้เครื่องหนึงก็ได้เอาจากท่อนจากใดนะบ่เบิดก็ได้
เพลงหนึ่งก็เอา แม่น
เพลงอั่น ชื่อเพลงก็นอนกอดขอนไม้ มันก็เพลงเพลงเก่านั่นแหละ
โดย
อืมก็ม่วนอยู่ใดเนาะ
นอนกอดขอนไม้
โดย
แม่น
นอนกอดหมอนข้างบ่ได้บ่เนาะเพราะมันอ่อนแน่
<laughs> ก็ก็ขอนไม้แนวมันแข็งเนาะ <laughs> น้องหมวยก็ได้
<laughs>
อ่าเอาเนื้อเพลงเพิ่นชื่อเพลง
อ่ะลอง
โดย
เพิ่น
ลองลองมึงดู
ในวันนี้เป็นวันเราพรากจากกัน แม้อ้ายนั้นบ่เอาน้องเป็นลูกไผ เพิ่นฮักคนรวย คนที่ช่วยเหลือเพิ่นได้ น้องจนขอหลีกทางให้อ้ายกับเขา หญิงคนนี้เป็นหญิงพ่อแม่หาให้ บอกจากใจ อ้ายบ่ได้มักเขา ซอกหา วิธี เอาแบบนี้บ่น้องเจ้า มีหยังให้อ้ายนั้นเว้า ออกมา เฮาพากันมาลักหนี หนีจากวันที่อ้ายแต่ง คำเว้าอ้ายนั้นสัวแฮง อย่ากลั่นแกล้งเขาเลยนะ อ้ายบ่มักเขาจักดี สิให้เอาจั่งใดวะ ให้อ้ายนั้นสมมุติว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นน้อง
โอ
โอ้้เป็นจั่งใดบ่สี ได้ฟังแล้ว
ข้อย
ขนตุนลุก
ถือว่าคนจะนุกให้ <laughs> ว้าถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
<laughs> อาม่วนใดเสียงบ่เพี้ยนได้ใด
แม่นแบบ โอ้
เสียงมีเสน่ห์ใดน้องหมวย
คันว่าอัน คือมีแบบผู้สอนอย่างดีๆเนาะแบบว่าอันนั้นนี่โอ้ย
ลองมึงบ่
จั่งซี้กว่านี้
เอาเจ้าบ่
อิหยัง
เอ้า ผู้หญิงกับผู้ชายได้ฮ้องเพลงนี่น่ะ
โอ้ยข้อยบ่รอดแล้วข้อยนี่ <laughs> โอ้ยบ่รอดแล้วข้อย
เอ้าว่าจั่งซั้นว่าสีว่าแน่
ข้อยฟังเสียงน้องเพิ่นแล้วโอ้ยต่างกับข้อยเด้
สู้บ่ได้บ่
ยอมข้อยขาดลอยเลย ข้อยนี่
ป๊าดถ้าว่าน้องหมวยไปฮ้องเพลงนี่ บ่ได้เว้าเนาะ
โอ้เสียงดีเลย
เสียงดีเสียงดี
คันว่าร้องเพลงอยู่ในโรงเรียนนี่โอ้ ข้อยย้านได้ที่หนึ่งอยู่
ที่หนึ่งมาสิบแล้วแหล้วเนาะ
สิบเลยข้อย
เพลงอยู่ในโรงเรียนก็สิเป็นเพลงลาวเพลงแบบนี้แบบอาจารย์บ่ให้ร้อง
บ่
เพราะว่าอาจารย์แบบแต่งเพลงให้แล้วจดใส่กระดาษแล้วเราก็มาร้อง
โอ
อื้ม
มันเป็นเพลงหยังอีกล่ะ
เพลงแบบว่าเพลงในโรงเรียน แบบ
อืม
อยู่ในปึ้มนี่อาจารย์มันเป็นเพลง
แล้วเพิ่นให้เราจดได้มาร้องสิบ่
โดย
ก็เคยออกไปห้องอยู่บ่
ก็เคยอยู่
อืม
คือคือสิได้สิบดอกเนาะข้อยว่า
คือสิได้สิบอยู่
เสียงดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นเพลงแบบใดเข้าโรงเรียนน่ะ เจ้าเคยเข้าไปห้องแล้วบ่
เพลงก็ น้องลืมแล้วตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่ ม.
อ้าว
สอง
อืมอยู่อยู่ในห้องนี่คือสิมีแต่เจ้าเนาะร้องเพลงม่วนมีหลายคนอยู่บ่
เออ
ก็ร้องเพลงม่วนก็ มีอยู่
อืม คันคืออยู่แถวบ้านเรานี่โอ้ย้านได้อัน เวลางานบุญงานหยังย้านอาจารย์เพิ่นเอาไปร้องอยู่เนาะ
แม่นแม่น น้องหมวยก็ลองเบิ่งเด้อล่ะ เวลามีตู้มีหยังเพิ่นเป็นงานเป็นหยังนี่บางทีแบบ เนาะมีคนมักคนชอบได้ล่ะเอ้ยเสียงเจ้าก็พอใช้ได้อยู่
โดย โดย
เออลองจับไมค์เบิ่งเด้อเคยฮ้องอยู่บ่ใส่ไมค์
เคย
เคยบ่
ตื่น <laughs> บ่เคยร้องใส่ไมค์
โอ้ เอ้าคือว่าตื่น มันเป็นแบบใด
แบบ มันดัง
อืม ก็เลยงงเสียงตัวเองว่ามันไปอยู่ไสบ่
โดย แล้วมันก็แตกต่างกับเราแบบว่าร้องสดนำ
โอ
ร้องเสียงสดกับในตู้เนาะ
้ อ้อๆๆแม่นๆๆเพราะว่าเราฮ้องใส่ไมค์เสียงมันก็สิไปทางไปหาตู้พู้นแหละเนาะ
โดย
เราก็สิบ่ได้ยินเสียงเจ้าของจั่งซี้บ่ อืม อ่าตุม่วนๆเนาะถือว่าเพลงในชีวิตของน้องมวยมากว่านี่
โดย ร้องตั้งแต่ประมาณสิบปีแล้ว
ป๊า
อา
ร้องสู่พ่อสู่แม่ฟังเลย <laughs> โดย
ฮ้องตลอด อาบ่
คือว่า เพลงนี้หลายปีแล้วเนาะร้องจนจื้อ
แม่น
จน
<laughs>
แม่น
แบบว่า เว้าง่ายก็มักซะเนาะแบบชำนาญ
แม่นมักละเอียดนำเพลงตัวนี้
โดย
เออก็คือไปหาหน่อไม้หน่อมันก็ฮ้องไปตามลงตามป่าเนี่ยเนาะล่ะ
ร้อง แม่จนว่า โอ้ย ม่วนแท้เดะเนาะ
อืม
หาหน่อไม้นำก็ม่วนนำว่าซั้น
<laughs> แม่ย้องว่า
โดย
เออ
หาหน่อไม้ก็บ่เมื่อยเนาะร้องเพลงนำอะ
แม่นแม่น
ลูกก็ถือคุ
ไปฟังเพลงลูกสาวอันฮ้องเลย
โดย
มันก็ม่วนไปนำหั้นแหละเสียงน้องมวยเพิ่นก็ม่วน
ไปจอบอยู่บ่ที่ดินใหม่ไปอยู่บ่ ไปเบิ่งอยู่บ่
มื้อนี้ว่าสิไปก็บ่ได้ไป
อืม
มื้ออื่น
อืม มื้ออื่นตอนเช้าสิได้ไปเนาะ
โดย โดย
อืมไปเจาะเบิ่งให้หลาย
โดย สิขี่รถจักรไปกับแม่
แต่ว่าคน ลักอันยอน้ำก๊อกไปแล้วบ่จัก
<laughs>
ไปอยู่บ่
ใบไม้ป่งไว้แล้วบ่จักติดินร้อนค่ะ เกิดไวแล้วบ่จักดอก
ยังบ่เห็นเลย
ยังบ่เห็นเลย
<laughs> โดย
เอ้าเว้าง่ายๆคือน้องมวยตั้งแต่ซื้อดินยังบ่ได้เห็นดินบ่ล่ะ
ไปอยู่บ่
ก็ก็ไปตอนนั้นไปสองสามเทื่อนี่แหละ
อื ม
แต่ว่าคราวน้องบ่สำบายแล้วก็บ่ได้ไปเลย
โอ
อ๋อ้
เซาไข้แล้วก็ไปโรงเรียน เพราะว่าอาจารย์บอกว่าอย่าขาดหลาย น้องหมวยก็ลืมซื้อใบลาพัก
โอ
น้องหมวยก็ขอบอา
โดย
้
จารย์แล้ว
เออๆๆ
อาจารย์ก็ให้อภัย
อืม
โดย คันเราขาดแล้วบ่มีเหตุผลบ่มีเหตุผลเพิ่นก็สิว่าอีกเนาะอันนี้เราไข้
แม่นแม่น
โดย
จำเป็นพี่น้องเอ้ย
จำเป็นหั้นล่ะเป็นไข้เป็นหยังนำบ่สำบายไปบ่ได้เนาะ
โดย
ก็ถือว่าเพิ่นก็แบบเราบ่ได้เขียนลาพักก็คือแบบเพิ่นก็ว่าเราดิ้นเราหัวซื่อๆบ่หรือว่าแนวใด
โดย แบบว่าขี้คร้านมาโรงเรียน
อื
บ่มาโรงเรียน
ม อือๆๆ
เว้าง่ายๆก็คันใบลาพักนี่ใบอนุญาตให้พักหั้นนะแ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ต่เพิ่นก็บ่ได้ให้พักยาวเนาะ
แม่น
โดย
ประมาณสี่ห้ามื้อบ่ประมาณนี้
อืมก็ดีเด้อเพิ่นเข้มงวดเนาะ
ให้พัก
ลูกศิษย์แต่ละคนคือว่าเนี่ยเพิ่นก็อยากให้เจ้าได้ร่ำได้เรียนหั้นล่ะ ขาดไปแล้วก็บ่รู้
ข้อย ข้อยแต่กี้น่ะเที่ยวแต่ซื้อเกิบแต่กี้น่ะอาจารย์ยึดเกิบ
บ่เป็นหยังน่ะ
ข้อยใส่เกิบคีบ
<laughs>
<laughs>
แม่น โรงเรียนน้องหมวยก็ยึดคือกัน
เอ้าเป็นแนวใดล่ะมันเป็นแบบใด
เกิบคีบ
เกือบคีบแล้วเพิ่นหยุด
อาจารย์ยึด
หยุดหยุดไว้
โดย ยึด ไถก็ซาวพัน
อา
อืม
เป็นหยังเพิ่นให้ใส่เกิบศพบ่
อาจารย์ ถ้าเกิบ เกิบซบก็บ่ปานใด เพราะว่าเพิ่นอยากให้ใส่แต่เกิบผ้าใบ
โอ้เออๆๆ
อาจารย์ยึด
เพิ่นให้ใส่เกิบผ้าใบเกิบซบก็ใส่ได้อยู่หากแต่บ่ให้ปานใดหั้นนะ
โดย
แต่กี้บัดใส่เกิบผ้าใบบัดมันร้อนเนาะแต่กี้บัด
อื
<laughs>
มแม่นๆ
ใส่เกิบคีบไปนี่โอ้ย ไถ่เอาซ้ำว่าซื้อเกิบใหม่
ก็เว้าง่ายๆคือเป็นระเบียบ แต่ว่าใส่เกิบคีบเพิ่นบัดปรับไหมหรือว่าให้หั้นล่ะเนาะมันบ่ถูกกฎเพิ่น
โดย
เออเฮ็ดให้เพิ่นเจ้าลาบแล้วอันปรับใหม่
เราก็ ใช่
โทรศัพท์ก็ครั้งที่หนึ่งแม่นเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ตักเตือน
โอ
ครั้งที่ส้องแม่นจดใบบันทึก
อืม
ครั้งที่สามก็สิเชิญพ่อเชิญแม่เนาะผู้ปกครอง
จับเลย
โดยผู้ปกครองเชิญพ่อเชิญแม่
<laughs> เออเพิ่นบ่ให้ดิ้นโทรโทรศัพท์เนาะ
แม่น
โดย
ไปโรงเรียนก็บ่ดิ้นเราก็แบบว่าตั้งใจเรียนเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็ถ้าเอาไปแม่น ถ้าไผถือไปก็อาจสิยึดหั้นแหละ แต่บางอาจารย์ก็ไผถือไปก็ชั่วโมงเรียนแม่นบ่ให้หลิ้น
โดย
ถ้าเลิกหลิ้นน่ะแม่นหลิ้นได้
อื
แม่นแม่น
ม
ยามเรียนก็เพิ่นอยากให้ตั้งใจเรียนแหละเพิ่นอยากให้เราเป็น
โดย
คันเราบ่ตั้งใจเรียนแฮ่งบ่เป็นล่ะ
แม่นแม่นจั่งใดก็สู้ต่อไปแหละอีหล่าเอ้ย
เอาจนที่หนึ่งที่หนึ่งทุกเดือนโลดเนาะเอาติดติด
โดย
<laughs>
ติดกันเลยนะ
อืมจั่งใดที่อันหนึ่งก็คือว่าแหล้วมันก็ดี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 แล้ว
<laughs>
โดย
เจ้าเฮ็ดอันนั้นมีใบนั่นน่ะบ่ล่ะปึ้มเหลืองน่ะ
ปุ่มติดตาม
เพิ่นติดตามบ่
แม่นปึ้มติดตามปึ้มเหลืองๆมีแล้ว
มีแล้ว โดย
อืมถ้าเจ้าได้คะแนนดีก็เพิ่นสิเขียนใส่ดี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 เดี๋ยวนะหั่นน่ะ
โดย
<laughs>
เอาแล้วใช้ทางแม่ไปไสซะ
แม่เพิ่นไปเรือนหมู่ไปช่วยเวียกหมู่งานแบบ
อ๋อ
บุญนี่เบาะ น้องก็บ่รู้
อื
โดย
ม
หมู่โทรมาว่าเอ้ยมาช่วยเต็งแหน่
อืมก็เลยไป
งานบุญเนาะ
โดย
ช่วยเวียก
ย่างไปบ่อีหล่ะ
หมู่เพิ่นมารับเอา
โอ
อื้
หมู่มารับเอาอืมอืมอืมเอ้าจั่งใดทางเราก็สิได้เมือปะน้องหมวยแล้วได้บัดนี้เนาะ
ม โดย ไปจอบเบิ่งรถเจ้าได้เนาะ
บ่สิ แม่นรถข้อยก็ซ่อมตั้งแต่พู้นแหล้วตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงพู้น
<laughs> อย่าว่า
<laughs>
เขาเจ้าจมยุให้เวียดเอาบ่จัก
จังว่า
<laughs> ไปเบิ่งบัดนี้ยังเหลือ
ก็อย่ามันว่าสิเอ้ย
ยังเหลือแต่โครงบ่จักบัดนี้
ถึงจะได้ขออันคันใหม่นำเพิ่น <laughs> เนาะน้องมวยอ่าพี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดก็สิได้กลับปะอีหลายเด้อมื้อนี้เนาะ
โด
ทางเราก็ได้มาเยี่ยมมายามทางน้องมวยเพิ่นอีกรอบหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ย
โดย
ก่อนจากลาหรือว่ากลับบ้านเนาะ
โดย
อ่ะจั่งใดก็
สบายดีเด้อ
โดยโดยสบายด
โด ยี อ่าโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวสีขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี สุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะทางคลิปบ่าวสีแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาโดยจั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกท่านเนาะโดยในการขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมทางคลิปเบาสีแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาขอให้ อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปราศจากโรคภัยได้ไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนจงอยู่ดีมีแฮง เบิดทั้งครอบทั้งครัวเด้อเนาะ โดยปะพี่น้องเอ้ยทางบ่สีก็สิรำลาพาจาก สิมาเฮือนมาซานก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พาทางสาวนวลเพิ่นไปเบิ่งรถเบิ่งรางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะลาไปก่อน สบายดีพี่น้อง